สวัสดีค่ะ Bead Art and Friend นะคะ วันนี้จะสอนทำลูกปัดรูปเป็ดน้อยนะคะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ยังไงลองไปทำกันดูเลยค่ะ จับเอ็นด้วยมือทั้งสองข้างนะคะ เริ่มต้นเอ็นทางด้านซ้าย ใส่ลูกปัดสีเหลืองนะคะ ใส่ไป4เม็ด และเม็ดที่5สวนผ่านกันที่เม็ดนี้ จับปลายเอ็นให้เท่ากัน แล้วดึงไปให้สุด นี่ค่ะ เอ็นด้านซ้าย ใส่ลูกปัดสีเหลือง ใส่ไป4เม็ด มี4เม็ดนะคะ และเม็ดที่5สวน จับปลายเอ็นให้เท่ากัน แล้วดึงไปให้สุด เอ็นด้านขวา ร้อยไปด้านข้าง1เม็ด ด้านซ้ายใส่สีเหลือง2เม็ด และส่วนเม็ดที่3เม็ดที่3ใช้สวน จับปลายเอ็นให้เท่ากันค่ะแล้วดึง ต่อไปด้านขวา ร้อยไปด้านข้าง1เม็ด เอ็นด้านซ้าย ใส่เม็ดสีเหลือง3เม็ด เม็ดที่4สวน ต่อไปเอ็นด้านขวาร้อยไปด้านข้าง1เม็ด ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง2เม็ด และเม็ดที่3สวน อันนี้วงสุดท้ายจะเป็นวงปิดแล้วนะคะ ก็จะ ร้อยไป1 2 2เม็ดนี้นะคะ ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง1เม็ด และเม็ดที่2สวน นี่นะใส่1เม็ดและเม็ดที่2นี้สวน จับชิ้นงานตามภาพนะคะ เอ็นทางด้านซ้าย ใส่ลูกปัดสีเหลือง3เม็ดส่วนเม็ดที่3นะคะ ส่วนเม็ดที่3นี้นะคะ ด้านขวาร้อยไปด้านข้างหรือด้านหน้าตรงนี้2เม็ดนะคะ2เม็ด ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง3เม็ดนะคะ และสวน ด้านขวา ร้อยไปด้านข้าง2เม็ด ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง2เม็ดส่วนเม็ดที่2ค่ะ ต่อนะคะ ด้านขวา ร้อยไปด้านข้าง1เม็ด ด้านซ้ายใส่สีเหลือง4เม็ด และส่วนที่เม็ดที่4นี้นะคะ ด้านขวาร้อยไป2เม็ด ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง3เม็ด ด้านขวา ร้อยไปด้านข้าง2เม็ด ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง3เม็ด และส่วนที่เม็ดที่3ด้านขวาร้อยไป2เม็ดด้านข้างนะคะร้อยไป2เม็ด ด้านซ้ายใส่สีเหลือง3เม็ด และสวน ด้านซ้าย ร้อยไปด้านข้าง2เม็ด ด้านขวา ใส่สีเหลือง3เม็ด และสวน อันนี้จะเป็น วงสุดท้ายวงปิดนะคะวงปิดจะร้อยไปด้านขวาจะร้อยไป1 2 3วงปิดจะร้อยไป3เม็ดนะคะ และ ใส่ด้านซ้าย2เม็ด ส่วนเม็ดที่2ค่ะ ด้านขวา ร้อยไปด้านข้าง1เม็ด ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง3เม็ด ส่วนเม็ดที่3ด้านขวา ร้อยไปด้านข้าง2เม็ด ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง3เม็ด และสวน ด้านขวาร้อยไป2เม็ด ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง2เม็ด และ สวน ด้านขวา ร้อยไปด้านข้าง2เม็ด ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง3เม็ด และสวน ด้านขวาร้อยไป2เม็ด ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง2เม็ดและสวน อันนี้เป็นวงปิดแล้วนะคะ วงปิด เราจะ ร้อยไป1 2 3แล้วด้านซ้าย ใส่ลูกปัดสีเหลือง2เม็ดและสวน ต่อนะคะ ด้านขวา ร้อยไป2เม็ด ด้านซ้าย ใส่ลูกปัดสีเหลือง2เม็ดและสวน ด้านขวา ร้อยไป3เม็ดนะคะ1 2 3นะคะ และด้านซ้าย ใส่สีเหลือง1เม็ดและสวน แต่ตรงนี้เป็นวงปิดนะคะเราก็จะร้อย ใช้เส้นที่ยาวกว่านะคะร้อยไป1 2 3 4 4เม็ดนี้นะคะ และเมื่อเอ็นทั้งสองมาเจอกันผูกแน่นๆ2รอบนะคะ ใช้คีมปากแหลมนะคะ ดึงเพื่อให้เอ็นแน่นมากขึ้น จากนั้นร้อยกลับนะคะเพื่อซ่อน ปมเอ็นให้เรียบร้อย ใช้กรรไกรก้ามปูนะคะตัด ปลายเอ็นทิ้งไป เสร็จแล้วนะคะจับชิ้นงานตามภาพนี้เลยนะคะคือ วง5อยู่ตรงนี้นะคะแล้ววง6แล้วก็มีวง5ตรงนี้นะคะจับชิ้นงานแบบนี้นะคะจากนั้นใช้เอ็นนะคะตัดเอ็นเพิ่มนะคะแล้ว ร้อยที่เม็ดนี้นะคะ1เม็ด ใช้เอ็นร้อยไปนะคะ เม็ดนี้นะ จากนั้นทางด้านซ้ายที่ร้อยไปนะคะ ใส่ลูกปัดสีเหลือง4เม็ดค่ะ และส่วนที่เม็ดที่4นะคะจับปลายเอ็นให้เท่ากันแล้วดึงค่ะ ด้านขวา ร้อยไปด้านข้าง1เม็ด เราจะทำวงล้อมวง5ตรงนี้นะคะ ด้านซ้าย ใส่ลูกปัดสีเหลือง3เม็ดค่ะ และสวน ด้านขวา ร้อยไปด้านข้าง1เม็ด ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง1เม็ด สีดำ1เม็ด สีเหลือง1เม็ด และ สีส้ม1เม็ดนะคะส่วนกันที่เม็ดสีส้มนี้ เอ็นด้านขวา ร้อยไปด้านข้าง1เม็ด เมื่อร้อยผ่าน เม็ดสีเหลืองนี้แล้วนะคะ เอ็นด้านซ้าย ใส่สีส้ม3เม็ดค่ะ และส่วนที่เม็ดที่3นี้ ด้านขวานี่เป็นวงปิดแล้วนะคะจะร้อย1 2ด้านขวาร้อยไป2เม็ด ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง1เม็ด สีดำ1เม็ดค่ะ และสีเหลืองอีก1เม็ดสีเหลืองอีก1เม็ดสวนนะคะ ด้านขวา ร้อยไป1เม็ดร้อยด้านข้างไป1เม็ดนะคะ ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง3เม็ดค่ะส่วนเม็ดที่3นะคะ ด้านขวา ร้อยไปด้านข้าง2เม็ด ด้านซ้าย ใส่ลูกปัดสีเหลือง3เม็ดนะคะส่วนเม็ดที่3ด้านขวา ร้อยไปด้านข้าง2เม็ด ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง2เม็ดค่ะ และสวนกัน ด้านขวาร้อยไป1เม็ด ด้านซ้าย ใส่สีส้ม3เม็ดค่ะ และ ส่วนที่เม็ดที่3นี้ ด้านขวา ร้อยไป2เม็ดนะคะร้อยสีเหลือง1เม็ดและสีส้ม1เม็ด ด้านซ้ายใส่สีเหลือง2เม็ด และส่วนที่เม็ดที่2นี้ ด้านขวา ร้อยไป2เม็ดนะคะ ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง2เม็ดนะคะส่วนเม็ดที่2ด้านขวาร้อยไป2เม็ด ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง3เม็ดค่ะ ด้านซ้ายใส่สีเหลือง2เม็ด ด้านซ้ายนะคะใส่สีเหลือง2เม็ดค่ะ ส่วนเม็ดที่2นะคะ ด้านขวา ร้อยไป1เม็ด2เม็ด ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง2เม็ดแล้วสวน ด้านขวาร้อยไป1 2 3 3เม็ดนะคะ ด้านซ้าย ใส่สีเหลือง1เม็ดแล้วสวน จากนั้นนะคะจะเป็นวงจะเหลือวง6ที่อยู่ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะเราจะ ร้อยนะคะ เส้นนี้ร้อยมา1เม็ดนะคะอีกเส้นนี้ร้อยไป1 2 2เม็ดนี้นะคะ จากนั้นค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ เอ็นด้านซ้าย ใส่ลูกปัด1เม็ดนะคะเราสวน นี่นะคะก็จะเหลือแบบนี้นะคะก็ร้อยไปซ้าย1เม็ดขวา1เม็ดนะคะร้อยกลับไปนะคะร้อยเอ็นกลับไป ที่2เม็ดนี้ เมื่อจะเอ็นปลายเอ็นพบกันแล้วนะคะก็ผูกเอ็นให้แน่น2รอบนะคะ ดึง เอ็นให้แน่นนะคะ ใช้เครื่องมือดึงนะคะ จากนั้นร้อยย้อนกลับนะคะเพื่อซ่อนปลายเอ็น ร้อยย้อนกลับเพื่อซ่อนปมเอ็นนะคะ จากนั้นนะคะตัดปลายเอ็นที่เหลือทิ้งไปค่ะใช้ก้ามปูตัดนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะมาทำ ปากเป็ดนะคะปากเป็ด ปากเป็ดนะคะแล้วก็ ตัดเอ็นมานะคะ1เส้น ใส่ ลูกปัด สีส้มสีเหลืองนะคะไป3เม็ดค่ะ3เม็ดในเอ็นเส้นนี้นะคะ จากนั้น เราจะนำไปเอ็นทั้งสองสวนผ่านกันที่เม็ดสีเหลืองตรงนี้ค่ะ สวนผ่านกันที่เม็ดสีเหลืองนี้นะ จับปลายเอ็นให้เท่ากันนะคะจับปลายเอ็นให้เท่ากันแล้วดึง แบบนี้นะคะ ต่อไป เราจะวนให้เอ็นทั้งสองมาสวนกันนะคะก็คือเอ็นด้านขวาจะร้อยไปที่1 2 3สวนกันที่เม็ดนี้นะคะเอ็นด้านซ้ายจะร้อยไป1 2ให้สวนกันที่เม็ดนี้นะ เมื่อเอ็นสวนพันกันได้แล้วนะคะ เอ็นด้านซ้าย ใส่ลูกปัดสีส้ม 3 เม็ดค่ะและส่วนเม็ดที่3และ เมื่อสวนผ่านกันเสร็จแล้วเอ็นด้านขวา ร้อยเม็ดสีส้มไปด้านข้างนะคะ1 เม็ด เมื่อร้อยผ่านแล้วนะคะด้านขวาใส่ลูกปัดสีส้ม 2 เม็ดค่ะ เมื่อใส่แล้วนะคะ ผูกให้แน่นค่ะ2 รอบ ใช้คีมปากแหลมนะคะดึงเอ็นให้แน่น และ ร้อยเอ็นย้อนกลับเพื่อซ่อนปมค่ะ จากนั้นนะคะใช้ก้ามปูค่ะ ตัดปลายเอ็นที่เหลือทิ้งไป ค่ะสำหรับตรง บริเวณ ตอนด้านท้ายของ ตัวเป็ดเรานะคะตรงนี้นะ เราก็จะ ใช้ เอ็นนะคะ1เส้นนะคะ แล้วก็ ใส่ลูกปัดไป นะคะ ใส่ไปทั้งหมด4 เม็ดนะคะ โดยที่เม็ดที่4นะคะ นำเอ็นส่วนผ่านกันค่ะ ที่เม็ดที่4นี้ จับปลายเอ็นให้เท่ากันแล้วดึง เป็นวง4แบบนี้นะคะ แล้ว ตรงนี้นะคะ ที่เป็นวง5บริเวณก้นตรงนี้ ร้อยไป เส้นทางขวาร้อยไป1 2เส้นทางซ้ายร้อยไป1เม็ด จากนั้นนะคะผูกปลายเอ็นทั้งสองให้แน่น ใช้คีมดึง เอ็นให้แน่นนะคะ ร้อยย้อนกลับ ตรงนี้นะ นี่นะคะ ใช้ก้ามปูตัดปลายเอ็นที่เหลือทิ้งไป นี่ค่ะ ก็จะได้ลูกปัดนะคะ รูปเป็ด หน้าตาน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถใส่พวงกุญแจนะคะ ให้ชิ้นงานของเรานะคะ เพื่อความสวยงาม สามารถติดตามชมได้ที่ช่อง Bead Art and Friend สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ